สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องเซย่าพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ วัดม่วงนะคะ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ นี่ค่ะเรากำลังเข้าไปนะคะ เราเจอเป็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะเรากำลังเดินเข้าไปนะนี่ค่ะมีด้วยนะคะมีลูกปั้นเยอะมากเลยนะคะ นี่เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะใช้ยาอาโรบิกมาด้วยแล้วก็มี เป็ดนะคะ นี่ค่ะ ห้ามดื้อกับพ่อแม่ห้ามตบตีพ่อแม่นะคะ เดี๋ยวกลายเป็นเป็ดค่ะ นี่ค่ะ แล้วผ่านพระนะคะ น้องเซย่าก็ไหว้พระทุกองค์เลยนะคะ นี่ค่ะไหว้พระทุกองค์เลย นี่ค่ะแล้วเราก็พกไดติกกับตาพันไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2ก็คือสูงมากแล้วก็มีพระเต็มเลยนะคะ มีกระจกอยู่ข้างบนแล้วส่องเราลงไปนะคะแล้วเหมือนเราอยู่ข้างบนเลยค่ะ นี่ค่ะเราไปแล้วนะคะ เราให้เราหยอดเหรียญนะคะ นี่ค่ะทุกองค์เลยนะคะ ดูค่ะนี่ค่ะน้องเซย่ามาไหว้พระนะคะ นี่ค่ะน้องเซย่ากราบพระใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะแล้วน้องเซย่าก็ทูต่อนะคะ นี่ค่ะน้องเซย่านี่ค่ะพระองค์นั้นนะคะ ที่น้องเซย่าอยากที่น้องเซย่า นั่งสมาธินะคะนี่ค่ะ นี่น้องเซย่านั่งสมาธินะคะ
สวยไหม
สวยค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังเดินไปนะคะ นี่ค่ะเราเจอกับเป็ดอีกแล้วนะคะ เป็ดใหญ่มากค่ะ นี่คือเป็ดสัตว์นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเซย่าชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ